รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสความสปอร์ตของ All New Isuzu X Series หนุ่มแอมและกูรูยุทธรออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu วันนี้ครับเราจะมาเจาะดูภายในกันหน่อยนะครับ ว่ามีความโฉบเฉี่ยวโดดเด่นแค่ไหนกับ
ครับ
All New Isuzu X Series ครับ
เบื้องต้นครับก็อยากจะเน้นว่าพื้นฐานของการตกแต่งก็คือจะต้องใช้โทนของห้องโดยสารเป็นโทนแบบเทาดำ
อืม อืม
แล้วก็จะต้องมีโทนของแดงดำนะครับ
ครับผม
ความที่จะมองว่า X Series เมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมานั้นก็คือใช้ความสปอร์ตร้อนแรงใช้ความโฉบเฉี่ยว
ครับ
เพราะฉะนั้นโทนแดงดำเป็นสิ่งสำคัญ
อืม ครับผม
การตกแต่งในส่วนของชิ้นงานที่ชุดคอนโซลหน้า
โอ้โฮ
ประตูแต่ละจุดนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของตัวสี
เออ
Piano Black
ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าเป็น Isuzu X Series Speed นั้นเขาก็จะไล่เฉดครับ
อืม
แดง ดำ แล้วก็แดง
อ้อ
แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ X ที่นี่
อ๋อ
แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ X ที่วัดรอบ พอเราขึ้นมาขับจะเห็นแล้วว่านี่คือ
อืม
feel แบบ Racing พวงมาลัยเป็นสีดำ
ครับพี่
Piano Black นะครับตัดกับ
อืม
Isuzu สีแดงนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันชุดควบคุมที่พวงมาลัยครับ ก็คือสามารถที่จะควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็สั่งการด้วยเสียงก็คือ
อืม
กดแช่ไว้แล้วเราก็พูด แล้วก็จะสั่งการที่จะทำการสั่งที่วิทยุ
ครับผม ครับ
ชุดเครื่องเล่น
อืม
โดยที่ชุดเครื่องเล่นเนี่ยเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว เชื่อมต่อได้กับในส่วนของระบบปฏิบัติการ Android หรือ
ครับ
iOS
อืม
พร้อมๆกับกล้องมองภาพขนาดถอยหลังนะครับ
อืม
คือมาครบหมด
ครับผม
ในขณะเดียวกันที่จะเป็นในส่วนของสิ่งสำคัญที่ให้เราแบบ feel ได้เยอะๆ ก็คือเบาะนั่ง เบาะนั่งในรุ่น X Series Speed นั้นก็คือใช้เป็นแบบเบาะผ้า ใช้โทนแดงดำ
ครับ
แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ X ครับที่หัวเบาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีบุคลิกที่ค่อนข้างโดดเด่นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวร้อนแรงครบหมด และที่ตรงข้างประตูครับก็คือจะมีในส่วนของ
ครับ
Piano Black นะครับที่เราวางมืออยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อครบเลยครับ
แล้วก็ที่เปิดประตูนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของสีดำ Piano Black ตัดกับสีแดงครับ เพราะฉะนั้นก็คือมาครบหมดในความเป็น
อืม อืม
X Series Speed
Feeling นะฮะเข้ามารู้สึกว่าอยากจะออกไปขับรถจริงๆ ข้างในสวยไม่ต้องทำอะไรเลยฮะสวยแบบนี้ตกแต่งมาให้จากโรงงานแหมเท่จริงๆฮะ
นั่งรู้สึกได้ไหมครับขณะนั่งเพียงแป๊บเดียวเนี่ยเหมือนกับเรานั่งในเบาะรถแข่งเลย
อืม ใช่ มันกระชับอะฮะเบาะจะแบบโอบอุ้มเราอยู่อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ก็ยังมีความสะดวกสบายอยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็น้องแอมสังเกตอย่างไหมครับว่านี่คือเกียร์ธรรมดาก็อยากจะเน้นนะครับว่า
ครับ
Isuzu X Series Speed ถ้าเป็น Speed นั้นเน้นที่เกียร์ธรรมดาอย่างเดียว
อืม
แต่ครั้งต่อไปครับถ้าเราไปเจอกับ X Series Highlander เขามีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกด้วย
อ๋อก็ตอบโจทย์ได้อีกนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้ความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วฮะคุณผู้ชมครับในช่วงของ
ครับ ใช่ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เอต้องขอขอบคุณ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X กับเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะ
Z T V Z T V
ช่วงนี้พี่น้องคู่ซี้หนุ่มบอยจิรชาติและน้องเอิร์ธปริศจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Porsche Taycan Turbo งานนี้ว้าวสุดๆเลยละค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราสองคนอยู่กับสุดยอดยนตกรรม Porsche Taycan ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วครับ
คุณสมบัติของตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องเอิร์ธ
อย่างที่บอกไปเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Taycan Turbo ถ้าในกำลัง Overboost ก็มีแรงม้าอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วก็อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อยใน Launch Control ประมาณ สามจุดสอง วิอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำนะครับ
ครับผมแต่เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับน้องเอิร์ธ
ไปครับ ใช่ครับ
น้องเอิร์ธไอตัวหน้าตาของเจ้า Taycan นี่ความรู้สึกของน้องเอิร์ธเป็นไงบ้างครับอันดับแรก
ก็เป็นรถที่ดูดุนะครับ โดยเฉพาะในสีเทาอันนี้ครับ
ครับไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี ใช่ไหมครับ
เป็นแอล อี ดี Matrix เป็น พี ดี แอล เอส Plus ของ Porsche นะครับ
ฝากระโปรงหน้า
เป็นรถไฟฟ้านะครับ ไม่มีเครื่องยนต์ก็ เป็นที่เก็บของ
ครับ
ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่า frunk
คือตรงเนี้ยก็ถ้าปกติอาจจะเก็บสายชาร์จใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีสายชาร์จที่ต้องจำเป็นเนี่ยออกไปข้างนอกก็อาจจะเก็บสัมภาระได้สักนิดหน่อยนะครับแล้วมาดูในส่วนของด้านท้ายเป็นยังไงบ้างครับน้องเอิร์ธตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยไอ้เส้นสายพวกนี้ครับ
ใช่ครับ ก็เรียกง่ายๆว่า light bar นะครับ ยาวตลอดคัน ก็จะเป็นดีไซน์ signature ใหม่ของ Porsche ที่เริ่มต้นมาจาก Porsche Panamera นะครับ ก็จะมี light bar ทุกคันเลย
อ๋อ
อยู่ด้านหลัง
ครับผม เส้นนี้ก็คือถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมภายในของเจ้า
ใช่เอกลักษณ์ของ Porsche
Taycan ตัวเนี้ยมัน control ยังไงบ้างครับ มันเป็นระบบไฟฟ้า
เท่าที่ดูได้คร่าวๆครับมีจอสามอัน แต่ว่ามี
ครับ
option ที่เราสามารถติ๊กได้เป็นจอสำหรับ Passenger ก็จะมีเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ จอแทน
อ๋อ
ถ้ามีจอนี้ก็สามารถให้ผู้ที่นั่งด้านซ้ายก็
control ได้ด้วย
control ได้เหมือนกัน
ไฮไลท์อยู่ในเรื่องของการ control แอร์ด้วยคือช่องแอร์เนี่ยมันจะ
ก็ นิ้ว
ไม่สามารถปรับได้ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวาไม่ได้เลยนะครับผม
ทั้งทั้งสี่อันเลยนะครับ
เราอยากต้องการปรับแอร์ให้มาโดนทำยังไงครับ
กดเมนูนี้ก็เด้งขึ้นมา ก็จะมี diffuse diffuse ก็จะทำให้กระจายทั้งโฟกัสก็จะ
กระจายทั่วอ่า เฉพาะอ่าครับผมครับผม
เฉพาะเฉพาะคนครับ แล้วก็มี individual ที่เราสามารถลากไปได้
เปลี่ยนเป็น control ตรงหน้าจอเองโอ้โห
จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เลยครับใช่ครับเป็นอะไรที่ไฮเทคมาก
control แบบนี้ทั้งหมด หน้าจอสำหรับเอาเขาเรียกว่ามาตรวัดต่างๆสำหรับผู้ขับขี่คือทุกอย่างเนี่ยเป็น
ใช่ ตัว
control เหมือนเป็นไฟฟ้าทั้งหมด
สังเกตได้ว่ามันจะเหมือนอยู่รอบตัวของคนขับหมดเลยคนควบคุมรถทั้งหมด
อืม แล้วตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของ Drive Mode ก็คือ
ครับ
control จากตรงนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่
ก็คือมี
ก็เราจะอยาก control จากนี้นี่ก็ได้หรือว่าจากตรง
ทั้งหมดห้าโหมดหรือว่าตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองไปกันเลยไหม
ไปกันเลยครับ
ครับผม Porsche Taycan เป็นรถสปอร์ตแต่ว่าเป็น สี่ ประตูนะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรหัสที่มีชื่อเรียกว่าเทอร์โบแต่ไม่มีเทอร์โบแต่ว่า
ใช่แล้วครับ ไม่มีเทอร์โบ มันแรงมาก
สามารถทำความแรงเหมือนเป็นเทอร์โบได้
ใช่ครับ
เนื่องจากมีมอเตอร์ไฟฟ้า สองตัว
สองตัว ให้
ขับเคลื่อน สี่ ล้อใช่ไหมครับอันนี้โอเค
ใช้เพื่อนสี่ล้อให้กำลังที่ หกร้อยแปดสิบ แรงม้าใน Overboost Mode
ช่วงล่างและระบบการขับเคลื่อนเนี่ยก็มีโหมดการขับขี่ใช่ไหมครับ มันมีกี่กี่โหมดครับน้องเอิร์ธอันเนี้ย
ใช่แล้วครับ ก็ใน Drive Mode มี
ครับ
Range Normal Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับ
โหมีทั้งหมด
ห้าโหมดเลยครับ
ห้าโหมดนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับน้องเอิร์ธสำหรับเจ้า Porsche Taycan รถไฟฟ้าคันนี้ครับ
ก็ด้วยความที่มันรถไฟฟ้านะครับมันมีความแรงสูงแรงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะอยู่พอสมควร
ครับ เพราะว่ามันมีพ่วงท้ายคำว่าเทอร์โบ
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้เป็นเทอร์โบแบบทั่วไปใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเป็นเทอร์โบในฐานะที่นี้ของ Porsche ก็ถือว่าแรง
เพราะว่ามันมีมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวนะครับผม
ใช่แล้วครับใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากทดลองขับเนี่ยจะทำยังไงครับ
ก็ไปที่ศูนย์บริการของ เอ เอส Auto Service ได้ทั่วประเทศเลยครับ
ครับผม แล้วสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามอัปเดตยนตรกรรมสุดหรูพรีเมียมได้ที่ Z-TV ที่เดียวห้ามพลาดนะคะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้เอกก็มีข่าวสารแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัทสื่อสากลจำกัดผู้จัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด จัดงาน Countdown to Motor Expo สองพันยี่สิบ เพื่อรับทราบถึงความพร้อมในการจัดงาน รวมถึงการจัดงานแบบคู่ขนาน Motor Expo Online Platform และการจัดกิจกรรมรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ ในปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิดพร้อมขับเคลื่อนไปในความเปลี่ยนแปลง รวมทั้งวางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไว้เป็นอย่างดี เพื่อให้ผู้มาเข้างานชมงานได้สะดวกและปลอดภัย โดยสำหรับค่ายรถยนต์ที่เข้าร่วมงานทั้งหมด สามสิบเอ็ด แบรนด์จาก แปด ประเทศ รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ แบรนด์จาก สิบ ประเทศ โดยทุกค่ายพร้อมเปิดตัวรถรุ่นใหม่และมอบโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะผู้ซื้อรถภายในงาน
ครั้งนี้เราจะมีธุรกิจออนไลน์เข้ามาสนับสนุนด้วย และสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้ให้ไอเดียเนี่ยกับบรรดาผู้ที่เข้ามาร่วมกับเราทุกท่านนะครับ และทุกบริษัทก็เห็นด้วยต้องมาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรเหล่านี้เนี่ยให้เป็นเรื่องของความสำเร็จได้ยังไงครับ
สำหรับผู้ชมงานนะครับเรายังมีแคมเปญหลักของผู้จัดงานเนี่ยให้เหมือนเดิมนะครับโดยที่ปีนี้เนี่ยเรามีเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำส่วนแคมเปญที่เราเพิ่มเติมปีนี้เราเรียกว่าแคมเปญชมงานออนไลน์ชิงรางวัลซึ่งอันนี้เนี่ยจะสอดคล้องกับตัวออนไลน์แพลตฟอร์มซึ่งเราเริ่มขึ้นปีนี้เป็นปีแรกนะครับกิจกรรมเสริมมีเยอะแยะเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นกิจกรรมที่เราเรียกว่าทดลองขับก็สามารถทดลองขับก่อนตัดสินใจได้นะครับส่วนภายในอาคารเนี่ยก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะครับ
ปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นเป็นการจัดที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงเวลาปลายปีเนี่ยเราอยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายเนี่ยที่มีความต้องการที่อยากซื้อรถเนี่ยนะครับ มาในงานให้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นมาแบบใช้ออนไลน์หรือว่า on ground นะครับ ก็เชิญชวนกันมาครับ และขอให้มากันเยอะๆ และประสบความสำเร็จด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม ธันวาคม ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ไปร่วมชมงานกันเยอะๆนะคะ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดพร้อมกับกลุ่มพันธมิตรภาคเอกชน ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมโอลิมปิกเกมโตเกียว สองพันยี่สิบ ส่งใจเชียร์นักกีฬาไทยไปโอลิมปิก เพื่อสนับสนุนการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิก เพื่อให้คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมในการส่งแรงเชียร์ระหว่างการแข่งขันให้นักกีฬาไทยที่ตนเองชื่นชอบ โตโยต้าเติบโตเคียงคู่กับคนไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยมาโดยตลอด และในการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ ก็พร้อมจะร่วมสนับสนุนส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยที่จะเป็นตัวแทนของประเทศและแสดงศักยภาพอันโดดเด่น โตโยต้าแสดงความเชื่อมั่นว่านักกีฬาไทยจะก้าวสู่การเป็นฮีโร่ในโอลิมปิกและพาราลิมปิก ซึ่งจะนำความภาคภูมิใจและนำความสุขกลับคืนมาให้กับคนไทยอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Bluebell Cafe สวัสดีค่ะ